โอเคก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ วันนี้จะมาเล่น Roblox แบบกลายร่างเป็นสัตว์แล้วก็เล่น obby กันเองวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะคะผมก็ไปหามาเลยโดยเฉพาะ ซึ่งผมก็ได้เล่นไปแล้วนะครับ รอบหนึ่งกับสารัตเนาะก็ได้ skin หนอนมาเป็นสีเขียว แล้วก็ได้ skin แมงมุมมาเป็นสีฟ้า แล้วก็ได้ skin ไก่มาเป็นจริงๆเนี่ยโอ้ยนี่ครับทุกคนเห็นไหมเหลือแค่จิงโจ้กับหมีนะครับ ถ้าใครเคยเล่นก็จะรู้นะครับ แล้วก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ก็ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อไปนี้เนาะไปดูกันเลยด่านแรกก็ใช้ให้มันจะมีป้ายบอกนะคะ ว่าให้ใช้อะไรเป็นอะไรนะครับ แต่ผมนะไม่หรอกนะนอกจากได้ผมเล่นมาอ้าฮ่าฮ่า easy easy sport มากวิอันนี้เขาให้ใช้หมีครับ ผมจะเล่นตามเขาไปอีก3ด่านแล้วกัน นี่ อันนี้ก็เป็นแมงมุมจึ๊บ นี่ปุ๊บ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 อันนี้ก็เป็นไก่เงี้ยน <coughs> จิงโจ้โอเคพอละ ผมจะใช้ stick ของผมละไอ้นี่นี่เฮ้ยปุ๊บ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 อ้าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่ารีบเกินปุ๊บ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 ผมจะแซงไอหมีตัวเมื่อกี้ให้ได้เว้ยปุ๊บปุ๊บมันหายไปไหนวะมันไปแล้วเหรอไปเร็วจังนี่เฮ้ยนี่ไงโทษทีอ้าเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าห้าวไปเลยไปเลยไปโลดแมงมุมลายตัวนั้นมาได้เวลาใช้ไก่แล้วเย่อันนี้เขาไว้ใช้หนอนนะอ่ะใช้หน่อยก็ได้ปกติผมไม่ใช่หนอนนะผมปีนอยู่ข้างบนไปเลยเงี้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 ยเจ็บเจ็บเจ็บว้าวเยอะปุ๊บตอนนี้ต้องใช้จิงโจ้เห็นไหมผมแซงไอหมีตัวเมื่อกี้ได้ละก็คนมันeasy แล้ววะครับปุ๊บปึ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 ๊บทำไมผมรู้สึกว่าเล่นไม่ค่อยเซียนเหมือนเมื่อกี้เลยเมื่อกี้ผมเล่นแบบโคตรเซียนอะโคตรโกงเลยเฮ้ยมันตามมาทันแล้วต้องรีบแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันตามมาทันแล้วต้องรีบแล้วว้าวว้าวหมีอ้วน นี่เอาคืนมันที่มันทำกับเรา นี่ไง ตึงๆครับ เย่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 ลงไปเลยไม่ต้องสไลด์หรอก แต่ผมอยากสไลด์ให้คนดูนะครับ นี่ไอชวืบ งอโคตรชิว ฮะไอหมีตัวเมื่อกี้ตามมาไม่ได้เลยสินะกระจอกงอกงอยจริง ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ วี วีวีวี มันจะมีด่านหนึ่งนะครับที่มันเป็นเขาวงกต เดี๋ยวผมจะโชว์วิธีความเกรียนให้ดูนะ นี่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  มาเดี๋ยวครับมาเดี๋ยวครับ easy อุ้ย ตกใจ คนอย่างนายนี่มันโง่จริงๆเขาก็บอกอยู่ว่าให้ใช้ จิงกระโจ้1 บวก 1นั่นก็เท่าไหร่ก็2สิ แต่คนอย่างเรานะไม่ตอบง่ายอะไรง่ายๆแบบนี้หรอกนะ ไอ้ฮิฮิฮิ ใช่คนอย่างเรานะ มันฉลาดอยู่แล้วไงล่ะไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ไอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แต่ผมก็อยากทดสอบความเก่งตัวเองเหมือนกัน1 1 บวก 1เท่ากับ2 0 0เท่ากับ0อะไรเนี่ย 1,000 ลบ 999ก็เป็น1อะไรครับเนี่ย 9% โอ้โหโคตรง่ายไป ไม่ใช่หรอกหมี เสียเวลาเปล่า ปุ๊บ โอ้โห ง่ายมันปอกปากเขากล้วยเลย ดูดิเมื่อกี้ผมก็นำคนเมื่อกี้มาได้เก่งแค่ไหน เก่งเพราะว่าใช้วิธีที่โกงๆหน่อย ที่ผมมาทำคลิปเร็วนะครับเพราะว่า มันเร็วตรงไหนวะ กี่โมงละแต่เร็วอยู่หรอก เพราะว่าผมเล่นกับสาระเมื่อกี้แล้วผมก็ มาลงคลิปเพราะสาระเขาก็ไปลงคลิปของเขาเหมือนกัน เฮ้ยเข้าสิวะปากคน ก็เป็นไก่ตอกตอกซึ่งไอ้สีแดงเนี่ยมันจะไม่มี damage นะครับ เว้ย กระโดดกระโดด กระโดด กระโดดถ้าคลิปนี้จบเร็วต้องขออภัยนะครับ เฮ้ย ไอ้นอน เดี๋ยวนำโชว์เลย นอนกระจอก ไอ้คนนี้เขา รักความสมดุลนะเนี่ยดูดิ ตั้งใจมากเป็นหนอนกระดึบกระดึบ แล้วก็น่าจะตกลงไปเพราะผมทำหรือว่ายังรอดอยู่ไม่รู้เหมือนกัน นี่ไงเฮ้ยเขายังรอดอยู่ แต่โทษด้วยนะ ถึงละเย้ โคตรง่ายเลย ต่อไปก็ไก่ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่เหลือ วู้ฮู้ทางที่เราจะ spin ได้นะครับทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับเนี่ย free spin เนี่ย ขวาบนนี่กดตรงไปเลยปึ๊บนี่ แล้วกด spin ไปเลย ขอ skin ของจิงโจ้กับหมีบ้างเถอะ เป็นอะไรเป็นหมี epic โอ้โห ใส่ไปเลย ใส่ให้มันครบโอเคไหนขอแปลงดิ งอ ใช้ได้ ปุ๊บปุ๊บนี่ เก่งแล้วอ้าว ท่าทีนี่คือแบบเศร้าเลย เศร้าหลิน ปุ๊บ อะไรเนี่ย เบลอ ก็ง่ายๆนี่ เออ ส่วนในพวกที่มันแบบเนี่ย ติดแบบโกงแบบเนี้ย ก็ แต่คนที่มันไม่ติดก็จะฉลาดนะครับ เออ ก็วิ่งมาเลยอ่ะ เออ แค่นั้นแหละ อย่างง่ายเลยอ่ะ วิ่งเขาไม่ต้องกระโดด ให้คลิปมันนานๆหน่อย ต่อไปก็ใช้หนอน ผมว่ายังไงอันนี้ก็ต้องใช้หนอนนะคะ เพราะว่ามันไม่มีตัวไหนที่จะรอดเข้ามาได้ละ นี่นี่นี่หนอนหนอนหนอน ปุ๊บ นี่ใช้หมีใช่ไหมบอไซ นี่ไง กระโดดไปเลย ง้อวิถีคนฉลาด ไก่ก็กระต๊อกกระต๊อกมาเลย นี่ ผมติดอยู่ด่านนี้แหละเว้ย กับสหรัฐ คือสหรัฐผ่านได้โคตรชิลแต่ผม สำหรับผมมันก็ยากอยู่นะ แต่คราวนี้ไปง่าย วิว โอ้ โอ้ แมงมุมร่วง ปุ๊บปุ๊บ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย หนอน อยู่แล้วแหละ มันต้องใช้หนอนอยู่แล้ว เออเป็นหนึ่งนะ ผมลืมอีกแล้ว นี่ไง ไปเลย <laughs> โคตรง่ายเลยแค่เนี้ย มันต้องออกทางรูตูดของจระเข้หรอก ยุ่งยาก ผมเป็นคนที่ฉลาดเหมือนกันนะเนี่ย ง้อ อันนี้ก็มันจะไม่เหยียบแล้วมันจะไม่หายนะครับ โอ้ว้าวว้าวว้าวลายตายก็ต้องทนทนหน่อยนะครับ คือต้องเหยียบสีแดงใช่ไหม เห็นไหมเออ เห็นไหม แต่คนอย่างผมน่ะ มันไอคิวเยอะ ใครเขาจะไปสุ่มดวงกันล่ะ นี่ไง แค่นี้จบไปสุ่มดวงแล้วก็น่ากันหนาวะ เสียเวลา จบ แต่เมื่อกี้ถ้าผมกดไก่ไม่ทันเนี่ยคือตุยเย่ เอ็ง นี่ ด่านเขาวงกต เอ้า เนี่ย มาแป๊บเดียว48แล้วเหรอ โอ้โห easy นี่ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ ถ้าเราไม่อยากแบบกระโดดผมเมื่อกี้นะครับ ก็ แล้วก็วี่ แล้วกระโดดปุ๊บวี่ นี่ แต่ผม จะเป็นการท้าทายของผม ผมจะไม่ใช้แบบนั้นหรอก มา เอาเป็นไก่แล้วกัน ปุ๊บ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  ทางไหนวะ ทางนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บทางนี้ไหมเอาตาล ปึ๊บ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 นี่ ก็มันก็ easy เหมือนเดิมนะครับ ปุ๊บปุ๊บ ต้องใช้แมงมุมไต่ ปึ๊บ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  ผมจะไม่สไลด์ลงเพราะว่าเราเคยเห็นสไลด์ไปแล้ว บินลงไปเลยพูสกิบิดี้ ให้ทุกคนลงมาตรงนี้นะครับ หมีจอมหนักหมีจอมอ้วนอือฮือ จบแล้วนะครับผมมา spin รอบกัน ขอจิงโจ้บ้าง จะเป็นอะไรเอ่ย จริง อ้าว ได้ไอ้นี้มาแทน ได้หนอนมาแทน หนอนผมมีสอง skill เลยผมจะ epic เหมือนเดิม หมุนได้ปะหมุนได้ โอเค ขอจิงโจ้ epic หรือ common หรือ uncommon ก็ เออ พูดปั๊บได้ปุ๊บ ผมขอแค่ให้ได้ skin ก็พอ นี่ งอเป็นไงล่ะ ปึ๊บปึ๊บ จรวดนี่จะทำให้กระโดดสูงขึ้น รองเท้าจะทำให้วิ่งเร็ว เป็นทุกคน ปุ๊บ โอ้โหโอ้โหโอ้โห วิ่งบนอากาศเร็วเร็วว้า เกือบละ ดีนะมีอันนี้อยู่ ไม่งั้นตาย ไปขึ้นไป พอเราเดี๋ยวดิ พอเราแปลงร่างมันก็จะ เปลี่ยนผ้ามันก็จะไปตามขนาดที่เราเป็นสัตว์ที่เราแปลงร่างนะครับ วิ จิงโจ้ดีเก่งกันนะนายเนี่ย มาปิดคลิปกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ